สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ ตำไทย 16 กันยา คัดมาให้แล้วนะครับ FC ครับ FC ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้ว กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปครับ เพื่อนๆหรือว่า ท่านที่ยังไม่เคยเห็น จะได้เห็นก่อนออกครับ FC ครับ จะได้เห็นก่อนออกครับ วันนี้ก็วันที่ 14 แล้วนะครับ FC ครับ 14 แล้วครับเหลืออีก 2 วัน ก็เป็นวันที่ 16 ตรงกับวันอังคาร FC ครับ สูตรที่ผมแบ่งปันให้ FC ก่อนหน้านี้ก็คือ สูตรนี้ครับ ต้องมีมาให้เห็น 1 ตัวครับ มี 9 มี 0 มี 3 ผมเอาตามสถิติในใบนี้เลยนะครับ ไม่ได้พูดไปเองนะครับ FC ครับ คือต้องมีมาให้เห็นแน่ๆครับ 1 ตัวครับ มี 9 มี 0 มี 3 แล้วเอาอะไรมาจับคู่ดีล่ะ นี่แหละครับคือปัญหาครับ FC ครับ เริ่มตั้งแต่ 2 มกราเลยครับ FC ดูเลยครับ เริ่มตั้งแต่ 2 มกราเลยครับ ตั้งแต่ต้นปีเลยครับ ยังไม่หลุดครับ FC ครับ ยังไม่หลุดครับ มี 9 มี 0 มี 3 ครับ ผมจับคู่ให้ FC แบบนี้เลยนะ 0 0 นี้มาแรงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือ 0 ที่ผมทำเนี่ย เอาเป็นว่าสำหรับสายตูดเนาะ ตูด 0 ก็ได้นะครับ FC ครับ ส่วนจับคู่ผมก็จะจับคู่ให้ 4 คู่แบบนี้นะ 06 35 36 ชอบสุดๆเลยคือ 05 ตามนี้เลยครับ FC ครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่ต่อหน้าท่านนี่แหละครับ ถ้าท่านชอบ ท่านก็ค่อยนำไปใช้นะครับ FC ครับ ถ้าท่านไม่ชอบท่านดูคลิปเฉยๆก็ได้ครับ FC ครับ หาดูลอตเตอรี่ครับ หาดูลอตเตอรี่ครับ FC ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำขึ้นมา เขาเรียกว่าแนวทาง แบ่งปันแนวทาง ความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้ ไม่ได้การันตีว่าจะมา 100% หรือไม่ ไม่ได้การันตีนะครับ ถ้าท่านชอบก็ไปหาดูลอตเตอรี่ไว้ครับ FC ครับ ขอบคุณมากครับ FC ที่ท่านรับชมคลิปจนจบขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ดังปรารถนาขอให้เฮงๆปังๆ ถูกรางวัลที่ 1 ครับ FC ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ